กระผมขอขอบคุณจังหวัดสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสงขลา อำเภอสทิงพระ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพระโคะ โรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโคะ องค์การบริหารส่วนตำบลชุมพล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสทิงพระ และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน พี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานทุกท่าน และขออวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดงานนมัสการห่มผ้าพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุและปิดทององค์สมเด็จเจ้าพระโคะหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดณบัดนี้
สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับว่าวันนี้พิธีเปิดงานห่มผ้าพระสุวรรณมาลิกเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุและปิดทององค์สมเด็จเจ้าพระเป็นนายเกียรติศักดิ์สิงแก้วนะครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอสทิงพระนะครับก็จะเป็นผู้ห่มนะครับส่วนองค์ทางซ้ายมือนะครับจะเป็นนายณัฐวัฒน์นะครับธานีรัตนาภิบาลนะครับจากปีนะครับก็เป็นผู้ช่วยจากโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับก็จะเป็นนายสมยศมาโอภาสนะครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแกแสนนะครับเดี๋ยวก็จะได้ลำเลียงข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับท่านที่มาแล้วนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับท่านสามารถมาสัมผัสกับ ผ้าได้เลย ตอนนี้เลยนะครับจะเป็นการอ่านพระธรรมนูญนะครับเพราะว่าจะมีคนข้างในนะครับท่านใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ นะครับระหว่างที่ท่านไปนะครับก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรความเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับแก่ตนเองแก่ครอบครัวได้เลยนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่ห่มร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับ อ่านะครับตอนนี้นะครับ
ปล่อยชายผ้าส่งผ้ามาเลยครับ
ขบวนผ้ากำลังก้าวบันไดขึ้นไปยังเจดีย์แล้วนะครับโดยท่านประธานในพิธีนะครับกำลังนำผ้าขึ้นไปนะครับนะครับสำหรับเจดีย์ยักษ์นะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับเดี๋ยวท่านสจกฤษพรคงเพชรนะครับอ่าแล้วก็
เอ้ยโยมอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
องค์หนึ่งนะครับ
จับเฉยเฉย
อ่านะครับตอนนี้นะครับ ท่านอาจารย์ดรเลียบนะครับท่าน นะครับอยู่นะครับเราเชื่อว่าเป็นต่อต่อโชคต่อลาภให้กับทุกท่านนะครับก็ขอให้ท่านระมัดระวังด้วยนะครับ
ไม่ต้องดึงโยมจับเฉยเฉยแล้วเดินมาเรื่อยเรื่อยเลย
อ่านะครับ
ชี้ก็ตาป้า
ค่อยๆเดินไปนะครับเชิญนะครับทางท่านปลัดอาวุโสนะครับท่านเกรียงศักดิ์ศรีแก้วนะครับได้เป็นผู้ห่มผ้านะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นคุณณัฐวัฒน์ธานีรัตนาภิบาลนะครับ
เรื่องฟ้าคนตาคนแก่ไม่เป็นไรยังเรามีสองคอยดูแลความปลอดภัยของทัพเรือภาคที่สองอยู่เริ่มเดินทางตามกันท่าน อ่าจากท่านเป็นเที่ยวมาท่าน อ่าที่ญาติโยมกำลังมาก็เจริญพรเชิญ มาร่วมกันห่มผ้าพระธาตุอ่าอภิ
อ่านะครับสำหรับเจดีย์ยักษ์นะครับก็ขออนุญาตนะครับที่จะเรียนเชิญนะครับในส่วนของสจกฤษพรคงเพชรนะครับพร้อมด้วยคุณนายบีและคณะนะครับที่จะให้เกียรติห่มเจดีย์ยักษ์นะครับในส่วนของเจดีย์ด้านบนนะครับองค์ทางขวามือนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนายเกียรติรัตน์สิงแก้วนะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือจากด้านหน้าตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญนายณัฐวัฒน์นะครับธานีรัตนาภิบาลนะครับจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็องค์ทางด้านด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นขออนุญาตเรียนเชิญผอ.กิติพงศ์คำภักดีนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสมเด็จเจ้าพระโกะนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญนะครับ นายสมยศภาโอภาสนะครับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกระแสสินนะครับ
อ่าจพสำนักงานพระพุทธศาสนาที่ถือแล้วก็ห่มเลย ที่ถือก็ห่มเลย อ่าห่มเลยนะครับไปทางทิศเหนือก็ได้ทิศใต้ก็ได้ทิศตะวันตกก็ได้ครับ อ่า ยืนตรงนั้นแล้วก็ห่มตรงนั้นเลย พอพอสมเด็จพอสมเด็จไปข้างหลังเลยไปข้างหลังติดอยู่กันข้างหลัง ผ้าเหมือนกันนะครับผ้าเหมือนกัน นะครับผ้าเหมือนกันถ้าสีทองกับสีทองไม่เหมือนกันชั้นล่าง นะครับถ้ามันมีอยู่ประมาณสามสี สีน้ำเงินชั้นที่สองนะครับ อ่าสีม่วงสีฟ้าชั้นที่สามนะครับ อ่าสีฟ้าชั้นสามเพื่อนเลยสุดเพื่อนเลย อ่าสีทองชั้นล่างนะครับสีทองชั้นล่าง อ่าเสร็จแล้วโยมเสร็จแล้วก็โยมใจโยนะสักสามครั้ง โย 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 อ่าสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาในกุศลจิตที่เป็นกุศลทุกท่านอ่าก็ไปทางได้โยมไปทางแล้วค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง